Prove yourself and rise, rise, make them remember you. Push through hell and
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องวันพีชทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 92 98 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับพลังของลอนั่นก็คือพลังของผลโอเปโอเปนะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลพวงจาก spoil ที่หลุดออกมาตอนที่ 1009 นะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับชื่อของเบนเบคแมนนะครับผมที่ผมพูดผิดไปในคลิปที่แล้วแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาให้การสนับสนุนคอยแนะนำนะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะได้ดู spoil ตอนที่ 1009 มาแล้วใช่ไหมครับผมของ One Piece เนาะก็จะมีหลากหลายประเด็นที่ออกมาจาก spoil ตรงนั้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยก็คือประเด็นของลอนะครับผมที่จะมีช่วงหนึ่งนะครับของคิดเนี่ยที่เขาถามว่าเฮ้ยทาฟาก้าแกเนี่ยใช้พลังของแกส่งพวกมันสักคนเนี่ยลงไปข้างล่างไม่ได้หรือไงนะครับตัวของลอเองเนี่ยเขาก็พูดสวนกลับมาแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าถ้าทำได้เนี่ยฉันทำไปแล้วนะฮาคิของพวกมันเนี่ยแกร่งมากทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถขยับพวกมันไปได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประเด็นสำคัญมากนะสำหรับผมนะที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆในการหลุด spoil ครั้งนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆเนี่ยอยากจะอ่านหรือว่าอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของวันพีชแบบทันท่วงทีเลยนะแล้วแบบรวดเร็วและฉับไวนะครับก็ต้องไปติดตามที่เพจของพี่ที่มีชื่อว่า TLK นะครับผมเพจพี่เขาเนี่ยก็จะอัปเดตข่าวสารแบบเร็วมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นใจร้อนเนี่ยก็จะถูกใจมากๆเลยนะเพราะว่าข่าวสารหรือว่าการอัปเดตวันพีชเนี่ยเร็วมากนะครับผมก็สามารถไปติดตามพี่เขาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แรกแล้วก็ใต้ description นะครับหรือว่าใต้คลิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจพี่เขาด้วยนะสำหรับข้อมูลของทาฟาก้าลอที่เราหยิบยกมาในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยนะว่าเราจะมาทำเกี่ยวกับประเด็นของลอกันนะครับเป็นการพูดคุยมากกว่านะครับอย่างที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยผ่านหูผ่านตาเกี่ยวกับพลังของผลปีศาจของลอมาบ้างแล้วนะก็คือผลโอเปโอเปนั่นเองซึ่งความสามารถของผลโอเปโอเปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยต้องการนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการเคลื่อนที่เนาะเพราะว่าแค่กางรูมแล้วก็แชมเปิลเนี่ยก็สามารถย้ายไปอีกที่หนึ่งได้ด้วยความเร็วนะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยก็คือในตอนที่ 1009 นะครับมันก็จะมีการเปิดเผยออกมาอย่างที่เราได้เล่าไปเมื่อต้นคลิปเลยว่า ตัวของลอนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับหรือว่าย้ายโยกย้ายพวก2จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคาดไม่ถึงเลยนะครับว่าผลโอเปโอเปเนี่ยก็มีข้อจำกัดในการใช้ของมันเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อจำกัดเนี่ยมันก็มีออกมาจากภาคเดดโรซ่าบ้างแล้วก็คือถ้าตัวรออ่อนแอเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้พลังได้ถูกต้องไหมครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าข้อจำกัดเนี่ยมันจะมาถึงขั้นขนาดที่ว่าย้ายคนที่มีฮาคิสูงๆไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าในภาคเดโรซ่าเองเนี่ยก็เห็นว่ารอเนี่ยสามารถย้ายหรือว่าขยับตัวของโดฟามิงโกเนี่ยไปที่อื่นได้นะครับซึ่งตัวเราเองก็ไม่คิดว่ามันจะทำกับพวกบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวของโดฟามิงโกเองเนี่ยก็ถือว่ามีฮาคิที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยเห็นเขาใช้ริวโอนะแล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้นะแต่ตัวของ2จักรพรรดินี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะริวโอก็ได้จึงทำให้รอเนี่ยไม่สามารถที่จะโยกย้ายเขาได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องขอย้ำก่อนว่าผมแค่คิดเพิ่มเติมเข้ามาเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้มีการยืนยันว่าสาเหตุที่รอย้ายตัวของบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะริวโอของพวกเขาที่แผ่ออร่าออกมาหรือเปล่านะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวของลอเองเนี่ยในตอนที่ 1008 นะครับตัวเขาก็เป็นคนริเริ่มด้วยนะในการที่จะโยกย้ายหรือว่าการที่จะแยก2คนนี้เนี่ยออกจากกันนะครับเพราะว่าเขามองว่าถ้า2คนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปราการที่แข็งแกร่งไปหน่อยนะครับแล้วก็จะสู้ด้วยลำบากซึ่งต้องย้ายคนใดคนหนึ่งเนี่ยให้ห่างกันนิดนึงนะครับผมตัวของโซโลแล้วก็คิดเองเนี่ยก็เห็นด้วยกับความคิดนี้นะครับซึ่งตัวของพวกเราเองเนี่ยก่อนที่ตัวของ 1009 หรือว่าสปอยตอนที่ 1009 เนี่ยจะออกมาเราก็คิดว่ารอเนี่ยจะใช้วิธีการนี้ในการโยกย้ายตัวของบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดเนี่ยให้แยกออกจากกันตามแผนที่เขาได้วางไว้กับโซโลแล้วก็ตัวของคิดนะครับเพราะว่าตัวของรอก็ได้พูดออกไปโซโลก็เห็นด้วยคิดเองก็เห็นด้วยในรูปแบบแนวทางความคิดแบบนี้นะครับเราก็คิดว่ารอเนี่ยจะกางรูมแล้วเดี๋ยวก็แชมเปิลนะครับเอาตัวของใครสักคนไม่บิ๊กมัมก็ไคโดเนี่ยแยกห่างออกจากสนามรบนี้นะครับผมแต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอตอนที่ 1009 หลุดออกมาเนี่ยมันดันเป็นกลายว่าตัวของรอเนี่ยไม่สามารถโยกย้ายพวกนี้ได้เพราะว่าตัวของรอเนี่ยบอกว่าถ้าทำได้ทำไปนานแล้วเพราะว่าฮาคิเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปนะครับไม่สามารถขยับพวกมันได้เลยนะครับผมซึ่งก็เลยทำให้ไม่สามารถทำตามแผนได้นะครับก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่ซึ่งก็ตามที่สปอยออกมาหรือว่าตามที่มีข่าวหลุดออกมาเลยนะครับคือบิ๊กมัมเนี่ยก็โดน ท่าโจมตี combo นะครับของลอแล้วก็คิดเนี่ยอัดซะตกจากด่านฟ้าของเกาะโอนิงาชิมะเลยนะครับแล้วก็กำลังล่วงลงทะเลเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเปิดเผยว่าชะตากรรมของบิ๊กมัมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับหรือจะตกทะเลไปเหมือนรอบที่แล้วเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับผมถ้าตัวเต็มเนี่ยออกมาซึ่งเรากลับมาในเรื่องของลอนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของลอเนี่ยก็มีการเปิดเผยมาแล้วเนาะอย่างที่เราได้พูดไปว่าไม่สามารถโยกย้ายผู้ที่มีฮาคิแข็งแกร่งได้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยแอบคิดนะครับว่าไอการที่ลอเนี่ยไม่สามารถโยกย้ายบิ๊กมัมหรือว่าไคโดได้เนี่ยเป็นเพราะจุดอ่อนของผลปีศาจเองหรือว่าเป็นเพราะความอ่อนแอของตัวของลอนะครับซึ่งต้องแยกเป็น2ประเด็นนะเพราะว่าถ้าเป็นจุดอ่อนของผลปีศาจนั่นก็คือผลปีศาจอาจจะไม่สามารถทำอะไรผู้ที่มีฮาคิเกาะระดับสูงอย่างเช่นผู้ที่มีริวโอได้ตรงนั้นก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับเพราะว่าผู้ที่มีริวโอหรือว่าผู้ที่มีฮาคิเกาะระดับสูงเนี่ยเขาก็จะมีออร่าออกมาใช่ไหมปกคลุมร่างกายของเขานะครับแล้วก็ตัวร่างกายเนี่ยก็จะมีฮาคิเกาะเสริมเข้าไปอีกซึ่งการที่รอจะฟันหรือการที่รอเนี่ยจะใช้พลังให้ส่งผลต่อศัตรูหรือว่าฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยรอจำเป็นต้องฟันผ่านออร่าของริวโอเข้าไปก่อนแล้วก็ไปถึงตัวของฮาคิก่อนแล้วถึงจะถึงตัวของผู้ที่เป็นศัตรูหรือว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้ามีริวโอแข็งแกร่งเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับว่าตัวของลอเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไร2จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดได้นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นความอ่อนแอของตัวลอเองเนี่ยแค่นี้เนี่ยก็แก้ไขง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ลอเนี่ยก็ไปฝึกการใช้ฮาคิเกาะระดับสูงซะนะครับไปฝึกการใช้ริวโอให้คล่องแค่นี้เนี่ยก็น่าจะพอที่จะต่อต้านพวกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมได้แล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเนี่ยเป็นการการันตีหรือว่าเป็นการยืนยันประมาณไม่ถึง 50% เนี่ยว่าสรุปแล้วที่ลอเนี่ยไม่สามารถเลื่อนตัวของพวกบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดเนี่ยออกจากตรงนั้นได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะฮาคิอ่ะเพราะว่าตัวของลอเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยใช่ไหมว่าสามารถใช้ริวโอได้นะครับแล้วก็ฮาคิของลอเองเนี่ยดูเหมือนว่ามันก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับซึ่งไม่ต้องไปพูดถึงฮาคิระดับสูงอย่างริวโอเลยนะครับเพราะว่าตัวของลอเองแค่ฮาคิปกติแล้วเนี่ยผมก็มองว่าตัวของลอฮาคิยังไม่ค่อยแกร่งสักเท่าไหร่นะครับยังสู้ตัวของโดฟามิงโกเนี่ยไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับการที่ผ่านโวโก้มาได้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของลอมากๆแล้วนะครับผมแต่พอมาเจอโดฟามิงโกก็เห็นได้ชัดเจนว่าฮาคิของโดฟามิงโกเนี่ยเจ๋งมากๆนะครับลอนี่ไม่ไหวเลยกับแค่โดฟามิงโกยังไม่ไหวแล้วจะมาเอาอะไรกับ4จักรพรรดิอย่างไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนะครับปกติเนี่ยไอ้ร่างกายของ2คนนี้เนี่ยมันก็แข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมหรือว่าตัวของไคโดเองเนี่ยก็มีร่างกายที่แข็งผิดปกติอยู่แล้วยิ่งมาเสริมฮาคิเข้าไปด้วยและยิ่งถ้าพวกเขามีริวโอด้วยอีกเนี่ยโอ้โห ยากเลยนะครับการที่จะเล่นงาน2คนนี้ได้เนี่ยต้องริวโอสถานเดียวนะครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของตัวลอที่ได้มีการหลุดออกมาจากในวันพีซตอนที่1009นะครับผมก็เป็นประเด็นสั้นๆของลอนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแนะนำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าผมเนี่ยมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้นะครับผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ